คนน่าจะรำคาญตอนที่ผมพูดเปิดคลิปแล้วล่ะเพราะฉะนั้นตัดเข้าเนื้อเรื่องเลยละกันไม่ต้องสนใจอะไรละ หลังจากที่ตกลงปรงใจว่าจะทำการออกเดินทางสู่ทะเลทรายอาบิดอสทุกคนก็ได้นั่งรถไฟมาถึงที่นี่ เพราะหลังจากนี้พวกเธอต้องเดินไปเอง ซึ่งมีข้อหนึ่งที่เซริกาสงสัยว่าทำไมฮินะถึงได้รู้เรื่องนี้ ไอเนะเลยบอกไว้ว่าอาจจะเป็นเพราะคณะกรรมการวินัยเกเฮนาหาข้อมูลได้อย่างรวดเร็วอยู่แล้วทางนั้นอาจจะมีข้อมูลโรงเรียนเล็กๆแบบโรงเรียนของเธออยู่ก็เป็นได้ และอีกอย่างคือคำพูดของผู้บริหารระดับสูงอย่างอาโกะที่บอกไว้ว่า มาอยู่แถวๆเขตปกครองของตัวเองแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังไม่ใช่เหรอ ซึ่งอายาเนะไม่ได้ไม่เข้าใจหรอกเธอแค่จะงงว่าทำไมถึงพูดแบบนั้น ซึ่งมันทำให้อายาเนะสงสัยว่าอาโกะทำไมถึงพูดว่าแถวๆทำไมไม่บอกว่าในแต่ทำไมต้องเป็นแถวๆเขตปกครองของโรงเรียนอื่น และยังมีอีกประโยคนึงที่บอกว่าแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เป็นเขตที่ผิดกฎหมาย ซึ่งอายาเนะก็งงกันในความหมายของมัน อายาเนะเลยบอกว่าถึงบางครั้งเธออาจจะไม่รู้รายละเอียดแต่บางทีเธออาจจะไม่ได้ตั้งใจละเมิดกฎหมาย แต่ชิโรโกะไม่เห็นด้วยเธอไม่บอกว่าพวกคณะกรรมการวินัยเนี่ยต้องตั้งใจบุกรุกพวกเราอยู่แล้ว และการกระทำของอาโกะนั้นมันแสดงเห็นว่าถือเป็นการกระทำที่ปรปักษ์กับพวกเธออย่างเห็นได้ชัด ไอเนะก็บอกว่ามันอาจจะใช่อยู่แต่มันยังมีประโยคนึงที่อาโกะพูดว่า อย่างน้อยผู้บริหารชุดก่อนต้องรู้ความจริงบางอย่างที่เราไม่รู้ และถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่แปลกที่ประธานกรรมการวินัยเกเฮนาก็อาจจะรู้บางสิ่งบางอย่างที่พวกเธอไม่รู้แต่โฮชิโนะก็บอกว่าไปถึงก็รู้เองไปให้เห็นกับตาดีกว่า หลังจากที่ทุกคนเดินทางมาสักพัก หลังจากตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ทะเลทรายที่รกร้าง โนมิเลยบอกว่าเธอไม่เคยไปไกลได้ถึงขนาดนี้แต่โฮชิโนะได้บอกว่าไม่ได้มานานเลยที่นี่ ชิโรโกะเลยบอกว่าเธอเคยมาที่นี่หรือเปล่า ซึ่งโฮชิโนะบอกว่าใช่เคยมาทำภารกิจตอนเป็นสภานักเรียนอยู่หลายครั้ง แถมยังบอกอีกว่าถ้าเกิดเข้าไปใกล้อีกหน่อยก็จะเจอโอเอซิสที่เคยเป็นพื้นที่ในการจัดงานเทศกาลของอาบิดอสซึ่งในปัจจุบันก็คือมันแห้งไปหมดแล้วแต่ก่อนมันมีขนาดใหญ่มากกว่าทะเลสาบว่ากันว่าสามารถเอาเรือลงไปพายเล่นกันได้เลย ถึงแม้โฮชิโนะจะไม่เคยเห็นกับตาตัวเองก็เถอะ ชิโรโกะบอกว่าเธอเคยได้ยินเรื่องนี้เหมือนกันเห็นว่าผู้คนมาเที่ยวกันเยอะมากเพราะเป็นงานเทศกาลที่โด่งดังที่สุดอาบิดอสซึ่งโฮชิโนะก็ตอบว่าใช่มันโด่งดังถึงขนาดที่นักเรียนจากโรงเรียนอื่นมาเที่ยวงานเทศกาลนี้แต่นั่นมันก็เกิดขึ้นเมื่อตอน10 ปีที่แล้ว ซึ่งเซริกะไม่เชื่อว่าเทศกาลฝูงคนในที่ทะเลทรายแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ โฮชิโนะตอบไปว่าเพราะแต่ก่อนที่นี่คือพื้นที่ที่น่าอยู่อาศัยยังไม่มีฝุ่นทรายเลยแม้แต่นิดเดียวซึ่งไอเนะก็บอกว่าเราต้องไปอีกหน่อยกว่าจะถึงเขตที่ฮินะได้บอกไว้แต่ว่าในที่แบบนี้จะมีอะไรพิเศษ แต่ยังไงก็ตามให้ระมัดระวังแล้วเดินต่อไป หลังจากการเดินทางไปสักพักพวกเธอได้พบว่ามันยังมีโดรนและหุ่นจักรกลที่พังไปแล้วซึ่งน่าแปลกใจมากที่มีอะไรแบบนี้อยู่เต็มไปหมด เอเนะได้ติดต่อมาว่าเธอได้พบบางอย่างอยู่ข้างหน้า แต่เธอตรวจสอบได้ยากมากเพราะว่ามีฝุ่นทรายอยู่เต็มไปหมดตอนแรกไอเนะมองว่าเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่แต่จริงๆแล้วมันคือโรงงานซึ่งเธอได้สงสัยว่าทำไมถึงมีโรงงานอยู่ที่นี่ซึ่งโฮชิโนะเลยถามเพื่อความแน่ใจว่าไอเนะไม่ได้ตาฝาดหรือเปล่าเพราะข้างหน้าเนี่ยมันมีแค่โอเอซิสที่แห้งเหือดไปแล้วเท่านั้น แต่ไอเนะก็ยืนยันว่าให้เข้าไปในสถานที่ที่ตรวจสอบด้วยตาเปล่าก่อน เมื่อทุกคนเข้ามาตรวจสอบถึงก็ต้องสงสัยว่านี่มันอะไรกันทั้งลวดหนามกับโรงงานทอดไปมายาวเป็น10 กิโลเมตรและที่นี่ก็ดูไม่ใช่โรงงานขุดเจาะน้ำมันด้วยและที่นี่มันคืออะไรกันแน่ ซึ่งโฮชิโนะก็สงสัยว่าของแบบนี้มันไม่เคยมี ก่อนที่จะมีกลุ่มกระสุนชุดหนึ่งยิงสาดมาใส่พวกเธอ ซึ่งนั่นเป็นฝีมือของพวกหุ่นทหารจักรกลที่จับได้ว่ามีผู้บุกรุกเข้ามา และไอเนก็ได้รายงานว่ามีกองกำลังที่ระบุตัวตนไม่ได้กำลังโจมตีไปทางด้านหน้า และโฮชิโนะก็บอกว่าหรือจะมาทักทายเพื่อต้อนรับ คงก็ต้องตอบรับกันสักหน่อยปาม้าสั่งลุย ซึ่งพวกทหารจักรกลพวกนี้ถึงมันจะสู้ไม่เก่งอะไรมาก แต่มันมากันเยอะมากจนน่าปวดหัว ก่อนที่ไอเนจะรายงานว่าเธอเจอเครื่องหมายบางอย่างที่โรงงาน และตอนนี้พวกเธออยู่ในไคเซอร์ PMC ซึ่งไคเซอร์ PMC เนี่ยก็อยู่ในไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นถึงชื่อจะไม่อยู่ในทะเบียน แต่ก็เป็นบริษัทในเครือของไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นอยู่ดี เมอร์ซิการู้ก็เลยโวยวายว่าไปไหนก็เจอแต่ไคเซอร์ไคเซอร์แล้วก็ไคเซอร์ที่นี่มันอะไรกันแน่ โนโนมิเลยบอกว่าแต่ถ้าหากเป็น PMC ซึ่งนั่นก็หมายความไว้ว่ามันคือ Private Military Company หรือธุรกิจทหารรับจ้างดีๆนี่เอง ไอเนเลยบอกไว้ว่าในเชิงคุณภาพแล้ว พวกนี้จะแตกต่างกับนักเลงอย่างแก๊งหมวกกันน็อกเพราะมีการให้ทำเป็นองค์กรหรือพูดง่ายๆมันคือกองทหารดีๆนี่แหละ ซึ่งโนโนมิได้บอกว่าเธอเคยได้ยินข่าวลือเรื่องการจัดกองกำลังทหารจากนักเรียนเกเรที่ลาออกจากโรงเรียนเอง และโดนไล่ออกมาก่อนที่เธอจะพูดอะไรมากกว่านี้ สัญญาณเตือนภัยก็ได้ดังขึ้น ซึ่งรอบนี้ไม่ได้มาแค่ทหารเดินเท้า มันมาทั้งเฮลิคอปเตอร์ และรถถัง ส่วนไอเนก็ได้รายงานว่าตอนนี้มีกองกำลังขนาดใหญ่เข้ามา ตรวจพบทั้งรถถัง รถหุ้มเกราะและเฮลิคอปเตอร์ กองกำลังใหญ่มากที่กำลังมาทางนี้ และถ้ายังอยู่ตรงนั้นก็จะเป็นอันตรายต่อทุกคนให้รีบถอยออกมา ซึ่งหลังจากที่ทุกคนหนีออกมาได้ ไอเนได้ทำการบอกเซนเซว่าตอนนี้เราฝ่าวงล้อมได้แล้ว แต่ว่ามีการปิดล้อมอีก แต่สัญญาณที่เธอพูดมาตอนนี้ไม่เสถียร เธอเลยบอกว่าให้เราล่าถอยก่อนที่เธอจะบอกว่า ตอนนี้มีคนกำลังเดินเข้ามา ซึ่งตอนนี้พวกเด็กอบิดอสทุกคนรวมถึงเซนเซได้ถูกล้อมไปหมดแล้ว ซึ่งคนที่เดินลงมาก็คือกรรมการไคเซอร์ ซึ่งได้เข้ามาดูสถานการณ์ว่าใครคือผู้บุกรุกก่อนที่จะบอกว่าที่แท้ก็เป็นเด็กอบิดอสนี่เอง ซึ่งทุกคนนั้นไม่มีใครรู้ยกเว้นโฮชิโนะที่รู้ว่าคนคนนี้เขาเป็นใครกันแน่ ซึ่งตอนแรกกรรมการไคเซอร์ก็บอกว่าคงไม่มีปัญญามาถึงที่นี่ซะแล้ว แต่ยังไงก็ช่างเถอะ และภาพก็ย้อนกลับไปตอนที่สูทดำได้บอกว่าพอประธานนักเรียนหายตัวไปรองประธานนักเรียนโฮชิโนะจะมาทำการชดใช้หนี้แทน หรืออีกอย่างหนึ่งเธอมาเพื่อฟังข้อเสนอของพวกเรา และก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน กรรมการไคเซอร์ได้บอกว่าบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ส่วนบุคคล และยังพังข้าวของตามอำเภอใจ เขาอาจจะบวกค่าเสียหายไปกับหนี้โรงเรียนที่พวกเธอต้องชดใช้อีกเท่าตัวเป็นได้ แต่ทำไปคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง และโฮชิโนะก็ได้ทักเขาไป ก่อนที่กรรมการไคเซอร์จะทักกลับไปว่านี่เป็นประธานนักเรียนที่เกมอาเทรจะเล่นงานหรือเปล่าไม่สิหรืออาจจะเป็นแค่รองประธานนักเรียนแต่ก็ช่างไงเถอะ เขาคิดไอเดียสนุกๆกันแล้ว แบบนี้น่าจะดีกว่าหน่วยรับจ้างสารพัดหรือแก๊งหมวกกันน็อก แต่โนมิก็ได้ถามขัดไปว่าพวกเขาเป็นใครกันแน่ ก่อนที่กรรมการไคเซอร์จะแนะนำตัว และยังบอกอีกว่า เขาเป็นคนรับเงินจากโรงเรียนของอาบิดอสเรียกง่ายๆว่าเจ้าหนี้นี่เอง และยังบอกว่าเรามาคุยเรื่องหนี้สินที่พวกเธอค้างกันมานานนมกันดีกว่าไหมจบซะแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่ตอนที่6ถึง10เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะครับ เนื้อหาค่อนข้างน้อยแต่สำคัญแค่ว่าบทพูดของอาโกะแค่นั้น และยังไม่พอนะครับ ตั้งแต่1ถึง5เนี่ยสู้เยอะมาก ลง stage สู้สู้จบตัดตอนตลอดเลยนะครับ ขนาดผมไม่อ่านผมยังหงุดหงิดอะทำไมมันต้องตัดแบบ สู้หนึ่งครั้งตัดต้องเข้าตอนต่อไปแล้วก็เข้าไปสู้แล้วก็ตัด หงุดหงิดมากนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ช้าไปหน่อยนะครับแต่ผมก็สวัสดีปีใหม่กันใน live stream ไปแล้วนะครับส่วนนี้ก็เป็นวันที่2ในวันที่ทำคลิปนะครับก็พักผ่อนกันเสร็จเรียบร้อยตอนต่อไปก็อาจจะปล่อยนะครับถ้าข้อมูลผมไม่ได้ทำการทำผิดพลาดหรือว่า ผู้เขียนบทผมไปหม้อสาวซะก่อนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมตอนเปิดต้นคลิปเนี่ยผมอาจจะพูดอะไรประชดมากไปนิดหน่อยนะครับผมขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ผมไม่มีเวลามากพอที่จะไปแก้ในส่วนแรกผมก็เลยพูดว่าตัดเข้าในเรื่องไปเลยแล้วกันไม่ต้องมีบทนำอีกอย่างหนึ่งคืออาจจะมีคนรำคาญว่าจะพูดเปิดคลิปทำไมนะครับ โอเคผมจะขอพูดว่ามีคนเคยมาบอกว่าทำไมผมถึงไม่ทำคลิปทำไมมา live stream ผมแค่อยากจะพักทำคลิปแต่ว่าอยาก live stream ผมก็เลยอยาก live stream เพราะว่าผมอยากจะทำ อย่างที่ผมบอกครับช่องผมสโลแกนง่ายๆครับทำคลิปทำอะไรผมทำตามใจตัวเองนะครับไม่ต้องมาชี้นิ้วสั่งผมต้องทำอะไร คือบางครั้งมันอาจจะขัดใจพวกคุณว่าทำไมพี่ไม่ทำอย่างนั้นทำไมพี่ไม่ทำอย่างนี้นะครับแต่สำหรับผมคือใครที่ทำแบบว่าชี้นิ้วสั่งเนี่ยผมก็ขัดใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมกูต้องมาทำอะไรแบบนี้ แค่นั้นแหละนะครับก็โอ้ยพอดแคสต์อีกแล้วไม่ดิ ระบายอีกแล้วนะครับ ไม่เกี่ยวอะไรกับบัวใครสักนิดนะครับ ว่าแต่คลิปนี้ผมพูดนะครับตอนจบไปกี่รอบเนี่ย